ตอนนี้บรรดา railfan หลากหลายรุ่นนะครับ ก็มารอรับขบวนรถจักรไอน้ำกันนะครับ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะมาถึง ในเวลาอีกไม่นานนี้นะครับ ปกติจะออกเลทกว่านี้นะครับ วันนี้ออกเร็วไปนิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ เรลแฟนนะครับ มารอรับขบวนรถไฟกันเต็มไปหมดเลยนะครับ รู้สึกเห็นแวบๆว่าน่าจะกำลังมาแล้วนะครับ น่าจะกำลังมาด้านขวามือแล้วนะครับ รถจักรไอ้น้ำน่าจะกำลังสวนมาแล้วนะครับ ตอนนี้บรรดาเรลแฟนก็ตั้งกล้องเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมยิงรถจักรไอ้น้ำกันอยู่นะครับ รถจักรกำลังจะผ่านมาในเวลาไม่ถึง5 นาทีนี้แล้วนะครับ มาแล้วครับขบวน 921 นะครับ กรุงเทพอยุธยานะครับ ขบวนรถจักรไอ้น้ำนะครับ ฉลองวันสถาปนาการรถไฟนะครับ 26 มีนา 2568 นะครับ รถไฟมาแบบชะลอเลยนะครับชะลอแบบ slow motion มาเลยนะฮะ สองข้างทางก็มีคนรอถ่ายกันเต็มไปหมดเลยนะครับ ขบวนอีกขบวนกำลังเข้ามานะครับ เป็นหัวรถจักรเปล่านะครับ วิ่งสวนกับขบวน 921 เข้ามานะครับ ก็จะ <coughs> เห็นควันไอน้ำพวยพุ่งออกมานะครับ รถจากไอน้ำ 921 นะครับไอ้901 สิเนาะ ก็กำลังจะเข้าสู่สถานีสามเสนนะครับ คนก็มารอกันเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อจะรอถ่ายแค่ช่วงเวลาไม่ถึง5 นาทีนี่แหละครับ พี่ต้นก็ซิ่งมอเตอร์ไซค์กันมานะครับ อยากจะขอติดรถไปด้วยจังเลยนะฮะจะได้ไม่ต้องเดินไกลนะครับ
เข้ามาต่อไป
อันนี้บรรดาเรลแฟนก็ยืนคุยกันนะครับหลังจากถ่ายรถจากไอ้น้ำไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ช่องไหนกันบ้างนะครับ
ไม่จะต้องจากใครต้องมา เอง กลาง จาก
ขบวน318นะครับฝ่าฝุ่นเข้ามาแล้วนะฮะฝุ่นเยอะมากวันนี้นะฮะ PM 2.5 น่าจะ100 กว่าๆนะครับ กำลังสับหลีกเข้าราง3นะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นลพบุรีกรุงเทพนะครับ มาถึงรามาประมาณ 9:18 นะครับ จะทำคอนเทนต์โบกรถอีกรอบเลยไหมเนี่ย ขบวนนี้มาจอดตามเวลาปกตินะครับไม่ต้องโบกก็จอดนะครับ ก็มีผู้โดยสารคนทำงานนะครับลงมาจากขบวนรถพอสมควรนะครับ เป็นขบวนรถความยาว3ตู้เช่นเคยนะครับ ผู้คนก็เดินเรียงแถวกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าชานชาลามันแคบนะครับ ถ้าไม่เดินเรียงก็จะตกชานนะครับ ไฟเขียวออกแล้วนะครับ เป็นขบวน318นะครับกรุงเทพลพบุรีลพบุรีกรุงเทพนะครับ กำลังผ่านสวนจิตนะศิตดานะครับ ก็จะเป็นขบวนสายนะครับผ่านสถานีจิตรลดาหรือสถานีหลังโรงพยาบาลรามานะครับประมาณ 8:40 ถึง 45 นะครับ เสียดายนะครับไม่มีขบวนรถไฟที่เลี้ยวซ้ายไปลงพญาไทหรือมักกะสันนะครับ ไม่งั้นก็จะขอติดไปด้วยนะครับเพราะว่าไปลงตรงพญาไทมันใกล้กว่านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันได้เช่นเคยนะครับสวัสดีครับ